บาวแดงแจกต่ออีก100 คัน กับมอไซค์ Honda Click Line Limited Edition เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพ ดื่ม CARABAODANG หรือคันโซคูณ 2 อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชค100 คันผ่านไปแล้ว100 คันต่อไปอาจเป็นของคุณ
จับจริง
แจกจริง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 2
แจกทุกวัน
ใช่
แจกกันมาเป็นร้อยๆคันแล้วกับมอเตอร์ไซค์
ครับ
Line Limited Edition นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรภาคไหนคุณก็มีสิทธิ์ได้รับโชคทั้งนั้นเลยเพราะ CARABAODANG เขายืนราคาที่10 บาทเท่าเดิมนะคะเรียกได้ว่าคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าจริงๆ
ครับ
ก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยนะได้มีโอกาสเป็นเจ้าของทองคำมูลค่า1 ล้านบาทและมอเตอร์ไซค์คันเท่ๆนี่เลย
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้เนี่ยนะคะอยากจะมอบอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตให้กับทุกๆคนหน่อยอย่างเช่นเรื่องของคำคมเด็ดๆอ่ะ
ดี คำคมสู้ชีวิต
ค่ะ
ดิฉันเมย์
มา
ชีวิตเหมือนนาฬิกาที่เกิดมาเพื่อเดินไปข้างหน้าเสมอ
สุดยอด
คุณล่ะ
รถเมย์ยังมีล้อแต่ถ้าเธอท้อยังมีเรา
ดี
ของดิฉันเหรออะไรดีนะ ความพยายามครั้งที่100ยังดีกว่าท้อถอยและยังไม่ได้ท
สุดยอด
สุดยอดเลย
ชีวิตต้องสู้เพราะกู้มาเยอะ
อันนี้จริง เฮ้ย เลิกทุกข์ได้แล้วเพราะขนาดมะม่วงยังสุกเล
ำเฮ้ย
ย
สุดยอด
จริงนะคือชีวิตคนเรามันก็เหมือนลิฟต์
ทำไม
ค้าง
มันต้องมีขึ้นกับลงสิจะไปค้างทำไมลิฟต์ค้างก็โทรหาพี่รปภเลย
บางทีมันช็อตก็เลยค้างไว้ก่อนเดี๋ยวมาจ่ายทีหลัง
เอาชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละมันถึงมีสีสันนะคุณผู้ชม
ใช่
ว่ากันไปคำคมสู้ชีวิตเพราะเราอยากจะให้คุณผู้ชมมีกำลังใจในการดูพวกเราและหลายๆคนก็ต้องการกำลังใจจริงๆเพราะส่งฝามาไม่ว่าจะเป็นฝา
ค่ะ ค่ะ
CARABAODANG
และ
คันโซคูณ2
ถูกต้อง
เขาก็อยากจะเป็นผู้โชคดีใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะได้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition จากคาราบาวไปลุ้นกันเลย
เอาละพร้อมแล้วก็โกยเล
โกยเล
ย
ย
สูงๆเล
โกยเลยค่ะสูงๆเลยสูงๆเลยโกยอีกโกยอีก
ย โกยอีกค่ะ
โกยมาเลยค่ะโกยมาเลยค่ะโกยมาเลย
ผู้โชคดีคราวนี้จะเป็นใครจากจังหวัดไหนรอลุ้นกันครับ
จะเป็นผู้โชคดีจาก CARABAODANG หรือคันโซคูณ2เดี๋ยวได้รู้กัน
โกยอีกโกยอีกได้ยังคะได้แล้ว
ได้ยัง ได้แล้
ยินดีด้วยค่
ว คุณธีระ ปานสมบูรณ์จากจังหวัดนครราชสีมา
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์100 คัน นี่ง่าย เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน B12 ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณ2แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 8 ธันวาคม 2566 ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา 9:30 น.